สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมวันนี้ก็กลับกันมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับรายการ Lankaboy ในช่วง Boy Gaming กันอีกแล้วนะครับทุกคนแล้วก็อยู่ในเกม Roblox Map Kaiju Universe กันอีกเช่นเคยตามเคยนะครับทุกคนนะก็วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับผมมาเล่นตัวละครในธีมฮาโลวีนกันอีกแล้วนะครับทุกคนนะซึ่งก็จะเป็นตัวละครตัวที่ 3 แล้วนะครับทุกคนนั่นก็คือเจ้าแคลิกมูโตะนั่นเองนะครับทุกคนก็หวังว่าทุกคนน่าจะได้ตัวละครตัวนี้กันแล้วนะครับเพราะว่าประตูอีเวนต์เนี่ยมันก็ได้เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนะแล้วก็ถ้าสังเกตดีๆนะครับผมในเกมตอนนี้เนี่ยมันก็ได้ทำการปรับเป็นธีมฮาโลวีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนน่าจะเป็นท้องฟ้าสีชมพูม่วงๆแบบนี้นะครับผมเมื่อก่อนจะเป็นแบบสีแดงๆส้มๆเหลืองๆประมาณนี้นะครับแต่ปีนี้เป็นสีม่วงนะครับทุกคนนะซึ่งก็เดี๋ยววันนี้ผมจะไปเล่นเจ้าแคลิกมูโตะให้ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับแต่ก็ก่อนอื่นนั้นนะครับก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเจ้าแคลิกมูโตะนะครับโดน nerf เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็น่าเสียดายมากๆเลยนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่านะครับคนมีเยอะก็เป็นไปได้นะครับผมก็เลยโดน nerf ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็แปลกนะเพราะว่าฮาโลวีนมันคน buff ดิมัน nerf เฉยเลยนะครับผมอ่ะไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันดูดีกว่านะครับทุกคนไป let's go มาครับทุกคนเราก็ขึ้นกันมาที่เกาะโตเกียวกันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนนะซึ่ง trick ในการเล่นเจ้ามูโตะตัวนี้นะครับผมแคลิกมูโตะเนี่ยสำหรับผมนะผมจะชอบนะครับผมคำรามนะครับเพื่อที่จะเป็นการเติมหลอดตรงนี้ให้เต็มก่อนนะครับเราจะได้เปิดโหมดไฟได้เท่านั้นเองนะครับผมก็คำรามท่าทีเนี่ยจะเพิ่มมา15นะครับแต่จะติดสถานะตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้า R นะครับจะเพิ่มมา5เท่านั้นเองนะครับผมก็คือมันน้อยกว่าแต่ว่าตัวเราจะติดไฟแต่ว่าได้ speed มานะครับทุกคน trick อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราก็รีบลงน้ำไปครับไฟจะได้หายนี่นะครับผมประมาณนี้นะซึ่งก็เราต้องเก็บไม่ได้30นะครับถึงมันจะแปลงร่างได้นะอันนี้คือ trick ของผมนะที่ผมใช้ในการเล่นส่วนใหญ่นะคือพยายามเก็บหลอดตรงนี้ไว้ก่อนหรือไม่ก็อีกวิธีนึงก็คือไปตีคนอื่นก็ได้นะครับผมแต่ผมเน้นอย่างนี้ดีกว่านะครับทุกคนนะโอ้โหเจอเป้าหมายแล้วครับผมแคลิกเหมือนกันด้วยแล้วก็มีจูเนียร์ข้างหน้าเฮ้ยเวลน้อยว่ะสู้ได้อยู่จังหวะนี้เดี๋ยวเอาตัวไหนดีวะเอาไหนดีวะเฮ้ยอันนี้มันตีปู่อยู่ว่ะโอ้โหน่าจะสู้ได้อยู่เฮ้ยแต่ว่าตอนนี้ผมมีสถานะตรงนี้อยู่นะครับโอ้โหทำไมเล่นในน้ำกันนะครับผมเฮ้ยท่าสองมาปุ๊บโดนไหมโดนอยู่โดนอยู่นี่ผมจอมสแปมผมจอมสแปมผมจอมสแปมนี่มาดิมาดิมาดิทุกคนโอ้โหแต่ทุกคนต้องดูอันนี้ดีๆเฮ้ยไม่ไหวว่ะเฮ้ยผมไม่ไหวว่ะเดี๋ยว หนีมาก่อนหนีมาก่อนปึ๊บเอ้าหนีไปไม่เดียวหนีไปทางหนีไปทางปึ๊บปึ๊บเปิดโหมดครับ เปิดโหมดแล้วครับจังหวะนี้เอาดิโหมดผมพร้อมทำไมเมื่อกี้ผมไม่เปิดโหมดไปก่อนนะผมก็ไม่รู้นะครับผมเสียดายมากเลยนะครับมาครับเปิดก่อนได้เปรียบยิงไปปุ๊บ โอ้โหยิงมาพร้อมกันเลยอะนะครับจังหวะนี้ ปึ๊บโอ้โหโอ้โหโอ้โหทีเดียวทีเดียวเฮ้ยโอ้โห ชนะด้วยทุกคน <laughs> ชนะเฉยเลยนะครับทุกคนเอ๊ะอะไรเนี่ยฮัลโหลเพื่อนว่าไงเอ้ยตอนนี้ประตูเปิดพอดีแล้วนะครับทุกคนนะก็ใครจะเล่นตรงด่านประลองก็ไปเล่นกันได้นะครับทุกคนเฮ้ยชนะเฉยเลยเว้ยเอาเรื่องเว้ยเฮ้ยนะครับแล้วก็เฮ้ยเดี๋ยวปุ๊บโอ้โหไม่ทันนะครับสิ่งที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งของตัวละครตัวนี้นะครับทุกคนคือท่าคำรามนะครับทุกคนตอนโหมดไฟเนี่ยคือโคตรเท่เลยนะครับคือตัวนี้มันดีนะคือเวลาเราเป็นร่างไฟอ่ะมันทำให้แบบศัตรูติดไฟด้วยนะครับทุกคนนะอะไรข้างหลังเมื่อกี้เห็นคุ้นๆเอ้ยว่าไงเฮ้ยว่าไงจูเนียร์ว่าไงปึ๊บนี่แน่นี่แน่เอาเวลมาเอาเวลมานี่แน่นี่แน่ขอเวลขอเวลขอเวลนี่แน่โดนไหมโอ้โหในน้ำใช้ได้2ท่าเองทุกคนเฮ้ยนั่นมัน เฮ้ยพ่อมันหรือเปล่าวะเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เฮเซ ปั๊บเรียบร้อย โดน ผม ปั๊บนี่แน่ตะปบใส่เลยนะครับผมจังหวะนี้โหมี19ตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอันนี้อะไรพูดจำไม่ได้ได้ไงนะครับเมลมูโตะเฮ้ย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 โอ้โหโหเล่นแบบ low killer นี่วะ low เหรอ low killer เหรอ จังหวะนี้600อะครับผมโอ้โหอะไรมาโยโยแถวนี้เฮ้ยโอ้โหมัน low killer ว่ะไม่ได้ครับผมเลือดผมเหลือน้อยตอนนี้ผมต้องไปล้างแค้นมันนะครับผมก็19เมื่อกี้ มาครับทุกคนก็19เมื่อกี้เสร็จผมแน่ครับผมบอกเลยครับผมเล่นทีเผลอเล่นแบบ low killer นะครับผมต้องเจอเจ้า Cleric หน่อยแล้วกันนะครับจังหวะนี้เฮ้ยแต่ว่าโอ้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 อยู่กันเยอะว่ะโอ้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 ไม่ยุ่งดีกว่าเฮ้ยหรือยุ่งดีวะเอาไงดีวะเอาไงดีวะยุ่งดีไหมโอ้โหไม่เอาดีกว่ามันตัวเมื่อกี้แน่เลยทุกคนแล้วก็ตอนนี้ประตูเปิดแล้วนะครับผมว่าคนส่วนมากน่าจะไปประตูกันแน่เลยนะครับแต่ว่าผมน่าจะไม่พาไปประตูกันนะเพราะว่าผมก็ไปบ่อยแล้วนะครับผมใน live stream เนี่ยนะมันจะเอาหวายตัวเมื่อกี้แน่เลยนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะไม่ยุ่งกับมันนะผมว่ามันจะเอาผมได้เลยเมื่อกี้ผมชนะมันอะนะครับผม น่ากลัวน่ากลัวนะครับไปก่อนไปก่อนปึ๊บนะครับซึ่งนะครับเจ้า Cleric ตัวนี้เนี่ยผมมองว่านะมันก็เป็นหนึ่งตัวละครนะครับที่ฟาร์มตึกค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับเพราะว่ามันสแปมท่าหนึ่งได้เยอะมากนะครับแต่ทุกคนต้องสังเกตตรง stamina ดีๆนะครับเพราะว่า stamina เราจะหมดด้วยนะครับผมมันก็เลยทำให้แบบมันจะหยุดชะงักไปชั่วขณะนะครับถ้า stamina หมดอย่างเงี้ยเห็นไหมต้องอาจจะต้อง up มานิดนึงเท่านั้นเองนะครับผมโอ้ยไอ้นี่มันเอาว่ะอันนี้มันไม่ยอมแน่เลยว่ะผมว่ามันไม่ยอมอ่ะเห็นไหมมันสะกดรอยตามผมมาว่ะเฮ้ยมันสะกดรอยตามผมมาว่ะเฮ้ยไม่ได้ว่ะต้องไปเก็บ stat ก่อนตอนนี้ผมไม่มี stat เลยนะครับไม่มีหลอดเลยปึ๊บปูนี่เป็นไงล่ะปูนี่แน่ปูโดน ตบครับโดนตบโดนตบนี่แน่โดนตบเฮ้ยปูอย่างนี้ปูอย่างนี้โดนอย่างนี้เฮ้ยเห็นไหมเห็นไหมมันมาแล้วทุกคนมันมาแล้วจริงด้วยไปก่อนผมจังหวะนี้ผมไม่พร้อมสู้ <laughs> เฮ้ยมันมาจริงด้วยเห็นไหมมันมาจริงด้วยมาจริงด้วยไปแล้ว goodbye goodbye see you again next time นะครับเฮ้ยผมว่ามันต้องตามมาแน่เลยว่ะเฮ้ยไม่แน่ไม่แน่ไปแล้วบ๊ายบายเจอกันนะครับเจอกันดูสิเมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆอะไรแวบๆเมื่อกี้เฮ้ยทำไมตึกพังตัวอะไรอ่ะอ๋อจูเนียร์นะครับ จูเนียร์นั่นเองดูที่มันตามมาเปล่าวะไม่ตามมาดีดีดีเฮ้ยจูเนียร์จูเนียร์เวลน้อยด้วยจังหวะนี้ขออร่อยขอกินหน่อยแล้วกันจูเนียร์เอาไปผมกินซะนี่แน่ โอ้ยโดนสวยปุ๊บสวยดีเอาดิสแปมไปดิผมปั๊บท่าสองบ้างตุ้ม แรงมากมาดิไปไหนไปไหนเฮ้ยผม mana หมด ไปไหนนี่ไปไหนนี่แน่ไปไหนนะไปไหนไปไหนโอ้โห mana หมดอีกแล้วไม่ได้อัพ mana มาผมนี่โดนตุ้มเรียบร้อยครับผมแท็กนะครับผมโอ้โหขอนิดเดียวไม่ได้ไงเนี่ยจะได้หลอดอยู่แล้วนะครับผมเสียดายเหมือนกัน เฮ้ยเหมือนผมจะเจอใครบางคนเหมือนผมจะเจอใครบางคนน่าจะเป็นเครือญาติของเรานะครับผมนั่นก็คือเมลมูโตะนั่นเอง <laughs> บาสิบาสิเฮ้ยเลื่อนรถได้ไงวะไม่ทันดูนะครับผมเฮ้ยว่าไงเพื่อนว่าไงวะเดฮัลโหลเฮ้ย roleplay บ้างดีกว่าทุกคนมาวันนี้ฮัลโหล เฮ้ย roleplay ฮัลโหลโอ้ยมันฮัลโหลกลับด้วยแล้วทุกคนถามว่าไงดีวะ Do you have cleric มี cleric หรือยังนี่ roleplay อีกแล้วดิน่าจะยังไม่มีแน่เลยอ่ะ นะครับ no เอ้ายังไม่มีเหรอ you must you must เขียนยังไงวะ you must go arena ต้องไป arena นะราคาเท่าไหร่150,000เพื่อน150,000ต้องไป arena นะเข้าใจไหมสงสัยจะเป็นผู้เล่นใหม่นะครับผมนะต้องไป arena นะเว้ย how many where เอ้าไม่รู้เราอยู่ไหนเอา follow me follow me เฮ้ย เดี๋ยวนะทุกคนผมกำลังคุยกับมิสเตอร์บี ผมกำลังคุยกับมิสเตอร์บีว่ะโอ้โหการเป็น roleplay อีกแล้ววันนี้ โอ้ยเดี๋ยวทุกคนมิสเตอร์บีตัวจริงตัวปลอมวะเนี่ยน่าจะตัวปลอมนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาจากไหนมาจากไหนมาจากไหนอุ้ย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 มาจากไหนมาจากไหนมันมาจากไหนมันมาจากไหนมาจากไหนมาจากไหนเฮ้ยมาจากไหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกใจหมดมาจากไหนเฮ้ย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 ไอ้นี่ ไอ้นี่มาผมเปิดก่อนผมเปิดก่อนผมเปิดก่อนมาอีกแล้วมึงมาอีกแล้วมาอีกแล้วเหรอ มาอีกแล้วเมื่อกี้ก็มา มาอีกแล้วมาอีกแล้วเอาเพื่อนเพื่อนแต่ที่จะช่วยผมเพื่อน เพื่อนเพื่อนมันไปตีไข่นะมันไม่ช่วยผมอะเพื่อน เพื่อนโอ้ยเวรกรรมแพ้เลยว่ะโอ้ยมาจากไหนวะกำลัง roleplay อยู่ดีๆเลยนะครับทุกคนนะ <laughs> งงว่ะเจอแบบนี้ก็งงใช้ได้นะครับทุกคนนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมนะโอ้โหต้องล้างแค้นครับล้างแค้นมาเมื่อกี้มาทำไว้แสบมากนะเองอะไปไหนแล้วมามันไปไหนแล้ววะทำไว้แสบมากเลยเมื่อกี้อยู่ๆมันมาตีผมอะโอ้โหไปไหนแล้วเมื่อกี้โอ้โหเวรนี่ไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้วเอ้ยเห็นแล้วแค้นว่ะเจออย่างนี้นะครับทุกคนมันแค้นมันแค้นฝังใจนะครับฝังใจเลยนะครับกำลังจะเป็นคนดีเลยนะครับโอ้โหเวรกรรมนะครับผมนี่แหละเล่นที่เผลอนะครับเป็นพวกเล่นที่เผลอแพ้แล้วพานนะครับ นะโอเคไป roleplay ต่อนะครับมา เฮ้ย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 เดี๋ยวนะเมื่อกี้เหมือนเจอมันว่ะมันเปล่าวะเห็นขาแวบๆเฮ้ยใช่ด้วยใช่ด้วยตายมันตายแน่นอนตาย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 ไอ้นี่จริงด้วย มันกำลังช่วยคนอยู่ว่ะให้อภัยดีไหมวะให้อภัยดีไหมวะควรจะให้อภัยดีไหมแต่มันมาตีผมไม่เป็นไรอ่ะถือว่าหายกันแล้วกันนะครับไอ้เวรนี่ นะครับดูเชิงก่อนโอ้ยแต่มันก็เป็นคนดีแหละผมว่านะครับคิดว่ามันน่าจะเป็นคนดีนะครับผมโอ้โหอะไรจะขนาดนี้วะวันนี้ มาซะแปลกเลยนะดูสิจะเชื่อใจมันได้บอกว่าลูกนี่ไงบอกนี่ประตูมันนี่ประตูอยู่นี่เห็นไหม เฮ้ยขาดมันเป็น roleplay เฉยเลยว่ะนะครับก็แล้วก็บอกเองแล้วกันถ้างั้นนะบอกเองแล้วกันนะนายเห็นประตูยังเพื่อน มันเลื่อนไม่เต็มว่ะ ฮะอะไรเนี่ย Y0 อ่ะเพราะว่าเกมมันเริ่มไปแล้วไงโอ้โห because game is start ไง because it start already มันเริ่มแล้ว ไอ้นี่เมื่อกี้มันมาแค้นผมไม่เป็นไรแต่ว่าถือว่าหายกันก็แล้วกันนะแต่อย่างน้อยตอนแรกผมก็ชนะมันนะถ้าเทียบฝีมือกันนะครับเพราะว่ารอบที่2เนี่ยมันค่อนข้างที่จะนะครับ เล่นทีเผลอนะครับผมนะทีเดียวเฮ้ยโอ้โหชนะด้วยทุกคน เอา QMD อะอะไรไม่รู้เอาอะไรไม่รู้นะครับ เอาพิมพ์อะไรมานะครับ wait just wait just wait นะรออย่างเดียวไปเพื่อน รอไปนะครับผม ถือว่านะครับให้เป็นการช่วยเหลือผู้เล่นใหม่กันแล้วกันนะครับผมเจออะไรแบบนี้ในเกมก็ถือว่าสนุกดีนะครับก็รอไปแล้วกันนะเพื่อนนะ เข้าใจไหมเข้าใจไหมมิสเตอร์บีทเนี่ย <laughs> เจอมิสเตอร์บีทเฉยเลยนะครับทุกคนนะโอเคนะโอเคนะโอเค โอเคพิมพ์โอเค โอเค อะไรไม่รู้นะครับโอเค ก็ถือว่าโอเคนะครับผมนะปล่อยเขาไปกันแล้วกันนะครับทุกคนนะ <laughs> วันนี้รู้สึกดีว่ะรู้สึกดีได้ทำความดีนะครับผมนะ <laughs> ก็สนุกดีนะครับผมนะมาเล่นอย่างนี้เจอ roleplay อีกแล้วนะวันนี้แปลกๆนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับผมนะแล้วผมจะไปไหนเนี่ยนะครับผมดูตรงนี้สิตรงนี้น่าจะมุมเท่ดีนะครับประมาณนี้แล้วกันก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับเจ้า Cleric muto ตัวนี้นะใครยังไม่ได้ก็รีบๆไปเอาเลยนะครับทุกคนนะได้ไม่ยากนะครับพอหลังๆแล้วเนี่ยคนเริ่มมีหมดแล้วนะก็ตอนนี้ก็ถึงเวลาของทุกๆคนแล้วนั่นเองนะครับอะไรตามมาทำไมนะครับตามมาทำไมนะ สงสัยมันจะขอบคุณผมแล้วมั้งนะครับโอเคทุกคนถ้างั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้าแล้วกันนะครับผมคลิปนี้ผมฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยวขออนุญาตไปช่วยคนนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับเจอกันครับผมนี่คำรามปิดท้ายสักหน่อย นี่แต่ตัวโคตรมืดเลยนะดูดิ <laughs>